อ้าว ตัวอื่นเขานอนกันหมด เขาเล่นกัน พี่มีตังยังไม่อิ่มเหรอครับ <laughs> ตังครับ ตังยังไม่อิ่มเหรอลูก ตังยังไม่อิ่มอีกเหรอ เดี๋ยวขอเพิ่ม โอ้ สามจานแล้วนะลูก เนี่ย ดู เขาไปเล่นมาแล้วเนี่ย ดูแต่ละตัว กินอิ่มแล้วพักผ่อนตามอัธยาศัย ฝนตกปรอยๆ ด้วยอากาศดี อุ้ย ยังไม่อิ่ม ตายละ นั่นก็ยังไม่อิ่ม